สวัสดีครับหมออรรถพรนะครับ วันนี้จะมาเล่าการทำผ่าตัดของทั่วโลกให้ฟังนะครับ เราเอาความรู้ของคนทั้งโลกมานะครับ แล้วก็มาปรับปรุงพัฒนารวมถึงเป็นประสบการณ์ในการทำผ่าตัดด้วยนะครับ 提眉眉下นะครับ หรือการทำผ่าตัดยกคิ้วนะครับ 提眉แปลว่ายกคิ้ว 眉下แปลว่าใต้คิ้วนะครับ คนไทยเรามักจะเรียกง่ายๆว่าการทำผ่าตัดซับบราวน์นะครับ เราสังเกตว่าในการทำผ่าตัดซับบราวน์เนี่ยนะฮะแผลเราจะลงแผลอยู่ใต้คิ้วนะครับ ถ้าเราดูตั้งแต่หัวตาจนถึงหางตานะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยอย่างที่เคยบอกว่ามันจะมีเส้นประสาทอยู่ตรงแถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในการทำผ่าตัดตรงแถวนี้เนี่ยเราอาจจะลงแผลมาถึงตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าจะไม่ลงลึกเกินไปเพื่อไม่ให้เกิดอาการชาของแถวนี้นะครับ ส่วนด้านล่างด้านข้างเนี่ยนะครับจะเป็นส่วนของหนังตาที่ตกนะครับ ซึ่งในการทำผ่าตัดซับบราวน์เนี่ยจะเป็นการทำผ่าตัดจุดประสงค์มันเพื่อที่จะยกหนังตาในส่วนนี้ฮะในส่วนที่มันตกเนี่ยให้มันยกขึ้นนะครับ โดยยังใช้ชั้นตาเดิมอยู่นะครับ หรือว่าอย่างในบางเคสเนี่ยอาจจะมีการทำผ่าตัดเปิดหัวตาด้วย อย่างเช่น ในกรณีอย่างเงี้ยคล้ายๆเป็นการทำผ่าตัดเปิดหัวตา ซึ่งการทำผ่าตัดเปิดหัวตาเนี่ยก็มีหลายวิธีด้วยกันนะครับ หนึ่งในวิธีที่การผ่าตัดแล้วก็ลงแผลไปด้านล่างนะครับ เรามาดูในแง่ของยกคิ้วหรือซับบราวน์นะครับ ซับบราวน์เนี่ยในการทำผ่าตัดจะเป็นกรณีนี้จะที่มีวาดรูปให้ดูนะครับวาดรูปในส่วนที่เราเห็นว่าส่วนที่ป้องป้องหรือหนาสุดคือส่วนที่อยู่ประมาณหางตานะครับ ส่วนที่ป้องหนาสุดคือส่วนที่ตัดออก ซึ่งเป็นส่วนที่ตัดออกเยอะสุดเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะยกหางตาให้ยกขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการทำผ่าตัดที่เรียกว่าซับบราวน์หรือว่า 提眉眉下ครับ